น้อยหน่าหรือหมากเขียบในภาษาอีสานเฮานะคะ จะเป็นพืชทนแล้งเนาะค่ะ เฮาก็มาฟังเบิ่งประโยชน์ของหมากเขียบเนาะค่ะ สำหรับใบแก่นะคะ หรือเมล็ดแก่ เฮาจะเอามาบดหรือขยี้ใส่น้ำซาวข้าว ใช้กำจัดเหานะคะ ในสมัยอดีตนะคะ สมัยก่อนจะเอามาหมักฆ่าเหาได้นะคะ แล้วก็ยอดอ่อน ยอดอ่อนๆของมะเขียบ ก็สามารถเอามาใส่อ่อมได้นะคะ เป็นผัก ใส่อ่อมเนื้อก็ได้เนาะค่ะ ใส่อ่อมไก่ก็ได้ กินได้เนาะค่ะ หรือมะเขียบน้อยหน่าที่มันแก่แห้งแล้วเนาะค่ะ ก็สามารถเอามาฝน เอามาฆ่าเหาได้นะคะ อันนี้ยายมอนก็มีต้นมะเขียบอยู่หน้าบ้าน ดกดกค่ะ มื้อนี้ก็จะมาสอยลงแล้วล่ะค่ะ หน่วยที่มันแก่ เพราะว่าบ่ทันกระรอกค่ะ สำหรับมะเขียบหรือน้อยหน่านี่ก็จะเป็นผลไม้ที่มีประจำบ้านเนาะค่ะ หลายๆบ้านก็จะมีนะคะ แล้วก็กินได้บริโภคได้ ตามที่ยายมอนเห็นจะเห็นมีน้อยหน่าอยู่ประมาณสามสายพันธุ์นะคะ อันแรกก็คือมะเขียบฝาย อันนี้มันจะเหลวๆจักหน่อย ยายมอนบ่มักกินเนาะค่ะ สำหรับตัวนี้เป็นมะเขียบหนังเนาะค่ะ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็เป็นมะเขียบหนังสีม่วงเนาะค่ะ อันนี้ก็แซ่บคือกันค่ะ แซ่บเบิดค่ะ เพราะว่ามันมีรสชาติที่หวานนะคะ เพิ่นบอกว่าน้อยหน่าเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง เพราะฉะนั้นจะบ่ควรบริโภคในผู้ป่วยที่มีโรคไตเนาะค่ะ เพราะว่าโพแทสเซียมสูงเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานเนาะค่ะ ก็ให้กินแต่น้อยนะคะ นานๆกินทีเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีรสชาติที่หวานจัดเนาะค่ะ สำหรับผลแห้งเนาะค่ะ จะเอามาฝนสมัยก่อนนะคะ ยายมอนเห็นเอามาฝนแล้วก็เอาไปทาคนที่เป็นฝีนะคะ มันก็จะเฮ็ดให้ฝีระบมแล้วก็แตกออกมา ลดปวดลดบวมเนาะค่ะ อันนี้ตามที่เคยเห็นเนาะค่ะเนาะ ต้นนี้เป็นหมากเขียบหนังมั้งค่ะ ดกดกค่ะ ก็ได้สรรพคุณเฮาก็ฮู้แล้วก็มาปลูกหมากเขียบกินกันเถาะค่ะเพื่อนๆ สำหรับข้อมูลยายมอนศึกษามาจากทางเว็บไซต์เนาะค่ะ ทางกูเกิล ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ